พร้อมไหมครับทุกท่าน
พูดดังหน่อยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไปเลยจ้ะ
ไปเลย
พร้อม
อ่ะพี่เผือกครับถาม
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ร้อนครับ <laughs> เพราะว่าเราจัดงานกลางวันครับของเราเล่นนะ ก็ มันก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรา โอ้โหทำการบ้านเตรียมตัวกันมานานครับ ประมาณเดือน <laughs> ไม่หรอกก็เตรียมนานครับ แต่ว่า สุดท้ายมันก็ถึงวันนี้จนได้ แล้วก็กำลังค่อยๆซึมซาบกับมันให้มันค่อยๆผ่านไปทีละ step ทีละขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลุ้นดีครับเหมือนปกติเราไปงานอีเวนต์เราก็แค่จับไมค์เนาะแต่นี่มันเหมือนเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราในที่เราสร้างขึ้นเอง
พี่เผือกเล่าถึงพิธีการต่างๆให้ฟังหน่อยค่ะพี่ว่ามีอะไรยังไงบ้าง
เมื่อเช้าก็เป็นพิธีจีนครับ ก็บ้านเราก็เป็นครอบครัวคนจีนทั้งคู่ ก็เลยมีพิธี แห่ขันหมากยกน้ำชา แล้วก็ตามธรรมเนียมจีนนะครับ ปกติ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนที่แบบว่าอย่างยกน้ำชาหรือว่าแบบผู้ใหญ่ให้พร
ครับ
ก็ ซาบซึ้งนะคะ ใช่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพแล้วก็เรารักทุกคน
ใช่ก็ลุ้นด้วยครับลุ้นตอนที่ยกน้ำชาด้วยว่าผู้ใหญ่เขาจะวางซองมานะ เราเห็นด้วยตาครับว่าใครใครบางใครหนาอะไรเงี้ยครับส่วนบางเราก็ลุ้นให้มันเป็นเช็คเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันลุ้นตรงนั้นมากเลย ส่วนเมื่อเช้ามันค่อนข้างเฮฮาครับตอนแรกก็คิดว่าตัวเองน่าจะโอ้โหร้องไห้ร้องห่มนะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆทั้งเพื่อน ทั้งญาติทั้งอะไรเงี้ยบรรยากาศมันเฮฮามากงานสนุกสนาน
เห็นว่าทั้งคู่เราคอยวันนี้มานานมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยแบบ cancel หรือเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว
ครับก็เราหาฤกษ์ที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็ที่สำคัญคือสถานที่ด้วย เพราะว่ามากันวันแรกที่โรงแรมนี้เราก็ไปเห็นที่สวนตรงนั้นเราก็เราชอบเลยแล้วเรา ไม่ดูที่อื่นอีกแล้ว ก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถจัดงานที่นี่ได้อะไรเงี้ยต้องมีเลื่อนเลิกต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออกเยอะครับ
ถามถึงสินสอดหน่อยครับว่าแบบ
ครับ
เท่าไหร่ยังไง
อ๋อสินสอดนี่ก็ ให้ไปทั้งชีวิตที่มีแล้วครับ แต่ชีวิตมันไม่ได้มีเยอะ ทั้งหมดที่ทำมาที่ ทำงานมาเนี่ยนะครับ วางอยู่บนโต๊ะเมื่อกี้หมดแล้ว ให้เขาคนเดียวครับ
แหวน
ก็มีแหวนครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวค่อยโชว์
ก็
เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวค่อยโชว์
แสบตา กี่กะรัตนะครับ เกือบแถว3อะไรเงี้ย30กะรัตนะครับ เขียน
เอาจริงๆเอาจริงเอาจริง
จริงๆประมาณ3ครับผม
ความประทับใจ
อ๋อแล้วครับลูกจ๋าแล้วครับ
ค่ะ
ลูกจ๋าเขาเอาถ้าเห็นก็เขาเป็นคนสวยนะครับแล้วก็ตอนเราเห็น แวบแรกเขาสามารถเลือกผู้ชายคนไหนก็ได้ในปฐพีนี้ที่จะ <laughs> คือเขาเป็นเหมือนนางฟ้าเราเจอกันที่ A-Time ครับ เขาเป็น AE ผมเป็นดีเจแล้วก็ธรรมดาดีเจมันก็ต้องกระลิ้มกระเหลี่ย AE เราก็กระลิ้มกระเหลี่ยไปโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาสนใจอะไรเรามากสักเท่าไหร่แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับจากที่เคยคิดว่ามันคงไม่ใช่หรอกเอ้ยเราเล่นๆนะอะไรเงี้ย เขาเองก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็พิสูจน์ให้ผมเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า ถ้าเรารักกันจริงเราอยู่ด้วยกันได้ คนเรามันผมรู้สึกว่า มันมหัศจรรย์ที่คนคนหนึ่งจะทำให้ผมรู้สึกว่า อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างอะไรที่เคยเป็นนิสัยไม่ดีที่ไม่เคยคิดว่าแบบชีวิตนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยผมเปลี่ยนทุกอย่างให้เขามีความสุข เพราะฉะนั้นก็ไม่แต่งคนนี้ก็ไม่รู้คนไหนแล้ว
พี่จ๋าครับ
พี่ลูกจ๋าล่ะคะประทับใจอะไรในตัวพี่เผือก
ค่ะ ก็จริงๆตอนแรก ที่ชอบเขาก็เพราะเขาแบบตลกก็คงเหมือนที่พี่ๆก็เหมือนเห็นเขาเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอรู้จักเขาไปจริงๆแล้วตัวตนจริงๆของเขาจะไม่ได้แบบเป็นคนแบบนี้เป็นคนเรียบร้อยรักครอบครัวเขาจะมีมุมของเขาที่แบบ ไม่กินเหล้าไม่เที่ยวกลางคืนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาสามารถเป็นผู้นำครอบครัวได้
อืม ตั้งแต่ที่รู้จักกันเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
แต่จริงๆสำหรับจ๋ารู้สึกว่าเขาเหมือนเดิมแล้วเขาก็ดีขึ้นหลายๆอย่างเขาพยายามเข้าใจ บางทีจ๋าก็แบบขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพยายามจะแบบเข้าใจว่าแบบไม่โกรธที่เราเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคำมั่นสัญญาให้กันและกันไหมครับ
มีไหม จริงๆทุกอย่างที่ทำตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วมันก็เหมือนกับคำสัญญาครับเพราะว่าเขาก็บอกไว้แล้วว่าถ้าเริ่มต้นยังไงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดแล้วห้ามเปลี่ยนแล้วนะเราก็เริ่มต้นด้วยโปรโมชั่นเต็มที่ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็หมดโปรไม่ได้ครับเราก็ต้องพยายามทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่ได้เชิงสัญญากันแบบเป็นจริงเป็นจังอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างที่ทำให้เขารู้ว่าเราทำให้เขา
หลังจากนี้วางแผนชีวิตครอบครัวไว้ยังไงบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวจ๋าก็คงมาอยู่ที่บ้านแล้วแล้วก็ ป๊าป๊าเองก็เร่งอยากจะอุ้มหลานเหลือเกินครับ ก็เขาเห็นโอปอมีลูกแฝดเขาก็แบบอยากให้ทีเดียว <laughs> ออกมาสองเลยแบบนั้นซึ่งผมดูจากอาการโอปอแล้วเนี่ย <laughs> ทีละคนก็ดีนะครับป๊าโอปอนอนโรงพยาบาล2 เดือนนะครับเพื่อรอให้ลูกคลอดเนี่ยเราก็ค่อยๆครับก็เป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่าก็คงจะเริ่มปล่อยให้ลูกเขาได้มีโอกาสมาเกิดได้เลยครับ
คิดไว้ว่าจะสักกี่คนดีครับพี่
สักกี่คนจริงๆใจอยากมี1คนก่อนครับแล้วก็เลี้ยงคนนี้ให้เป็นให้ดีเลยแต่ว่า บรรดาญาติๆนี่2บ้าง3บ้างครับขอกันมาเยอะครับ ก็เลยเดี๋ยวลองดูอีกทีเนาะ
จะไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันที่ไหนคะ
ต้องถามเขาแล้วล่ะฮะเพราะว่าจริงๆผมดื่มได้ทุกที่เลยนะครับ ก็ถามว่าเขาอยากไปไหน ไปไหนไปไหน
ก็ยังไม่ได้คิดตัดสินใจว่าเป็นที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเหมือนช่วงนี้เรายุ่งเรื่องงานแต่งก็เดี๋ยวพอเสร็จงานก็คงต้องกลับไปลุยงานที่ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูช่วงจังหวะที่ว่างแล้วก็ค่อย นี้
เคยบอกเขาไว้ว่าไปบางปูก็ได้เนาะ เขาไม่โอเคฮะเขาบอกว่ามันน่าจะไกลกว่านั้นนิดนึง ครับ
พี่เผือกขออนุญาตถามถึงเรือนหอจะอยู่กับครอบครัวเราหรือว่าเป็นบ้านหลังใหม่ที่แบบแยกออกมาเฉพาะเราอะครับพี่เผือก
ครับ พอดีบ้านที่อยู่ตอนนี้ก็ อยู่คนเดียวแต่ว่ามันจะใกล้แล้วก็ติดกับบ้านคุณพ่ออยู่แล้วครับจากก็คงจะย้ายเข้ามาอยู่ชั่วคราวก่อน ก็ตอนนี้ยังมีแค่2ใช่ไหมฮะถ้าวันหนึ่งมีน้องโตอะไรเงี้ยก็คงขยับขยายสร้างเรือนหอกันต่อไป ตอนนี้ตังค์ไม่มีสร้างเรือนหอ อยู่บ้านเดิมไปก่อนครับ
อันนี้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังครับแต่ว่าจดครับก็วันนี้กลัวมันจะคิวมันจะแน่นแล้วก็มีหลายอย่างเกินไปก็เลยเดี๋ยวไปจดกันวันหลังครับ
มีฤกษ์เป็นวันไหนคะเริ่มจดทะเบียน
เลิกไม่ได้ดูเลิกจดเลยครับเลิกแต่งก็ไม่ได้ดูเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูโอกาสเหมาะๆก็เดี๋ยวไปจดเลยครับ
พี่เผือกขออนุญาตย้อนถามถึงภาพพรีเวดดิ้งที่แบบโอ้ถูกใจแฟนๆมากเป็นยังไงบ้างให้เล่าถึงแรงบันดาลใจของคอนเซ็ปต์นิดนึงครับ
เหรอครับ อ้าว เขิน <laughs> ก็ จริงๆทั้งคู่เป็นคนที่ เวลาเห็นภาพพรีเวดดิ้งที่เขาแบบ แล้วก็มี ดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย เราก็จินตนาการว่าถ้าเรา ไปอยู่ตรงนั้นมันจะแปลกมากเลยครับด้วยบุคลิกของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เราสองคนก็ชอบแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคมีเพื่อนๆที่ทำงานสายนี้ก็เลย ขี้ร้อนด้วยถ้าไปยืนถ่ายทะเลหรือสวนรถไฟเนี่ยมันจะเหงื่อแตกมากๆเลยครับก็เลยคิดว่าเราถ่ายสตูดีกว่าแล้วก็เอาคอนเซปต์ที่เรารู้สึกว่ารูปเนี้ยเราสองคนจะดูไปได้เรื่อยๆจนแก่จนเราดูแล้วเราไม่อุ้ยทำไม ยิ้มอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยถ่ายแบบให้มันออกแบบแฟชั่นฮาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จ๋าชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ตอบสั้นๆนะ เรากระชับเนาะ
คู่คบหาดูใจกันนานไหมคะ
ก็ วันที่14 15นี้ก็จะครบ5 ปี
มีเคล็ดลับดูแลความรักกันและกันยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเคล็ดลับอยู่ที่ฝ่ายชายนะครับถ้าพี่ๆนะครับตากล้องนะครับ ถ้ามีเมียเราก็ต้องยอมเมียใช่ไหมพี่ก็คือผมถือคติที่ว่า เรายอมถ้าเรายอมเนี่ยทุกอย่างมันไม่มีปัญหาครับไม่ว่าเขาจะ มีเหตุผลหรือบางครั้งเขาจะไม่ได้มีเหตุผลเขาจะใช้อารมณ์ ถ้าเรายอมสักอย่างอะครับทุกอย่างก็จะราบรื่น คืออยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าไม่มีใครยอมใครเนี่ยมันคงอยู่ด้วยกันลำบากแล้วก็เป็นคนอารมณ์ขี้หงุดหงิดทั้งคู่ยิ่งกับคนอื่นนี่จะไม่เป็นแต่กับแฟนเนี่ยจะเป็น ก็เลยเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เบาลงเบาลงแล้วพอเวลาผ่านไปมันก็ ทำให้เราเป็นคนดีขึ้นด้วยอ่ะใจเย็นขึ้นอะไรเงี้ยครับเพื่อเขาอะไรเงี้ยครับ
พี่จ๋ายังหงุดหงิดอยู่ไหมคะตอนนี้
<laughs> วันนี้วันดีพยายามกล่อมว่าวันนี้วันดีนะ ดี
แล้วแต่ฮอร์โมน
<laughs> วันนี้โอเค
อย่างนี้ต้องเข้าสู่ชมรมกลัวเมียเลยไหม
ผมกลัวมานานแล้ว เห็นหวานหวานอย่างนี้เนี่ยเวลาดุดุนะครับ หลายท่านเคยสอนผมไว้ว่าคนที่กลัวเมียหรือว่ากลัวภรรยาเนี่ยจะเจริญทุกคนครับหัวหน้าผมหลายคนตั้งแต่ออฟฟิศเก่านะครับมาจนถึงพี่ชอตเขาก็ให้พรแบบนี้ครับว่ายอมไว้เถอะอะไรเงี้ยครับก็เลย ยอมยินดีที่จะกลัวนะครับผมว่าเป็นเรื่องดีน่ารักดีออกเนาะผู้ชายกลัวเมียเนาะ
ผู้หญิงพยักหน้าหมดเลย
<laughs> ออกันใหญ่
งานในวงการนะครับผมจะเฟดลงหรือว่ารับมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ โอ้ตอนนี้รับหมดนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ทุกสื่อเลยครับก็รับเหมือนเดิมครับแล้วก็อาจจะต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกครับเพราะว่าก็เราสองคนแล้วเราก็ยังถ้าเราจะมีลูกก็ต้องขยันขึ้นกว่านี้ครับรับเหมือนเดิมครับงานคู่ก็รับครับรับหมด
อาจจะมีโอกาสคงออกงานบ่อยขึ้นไหมครับพี่เผือกหลังจากนี้
ก็เนาะตามโอกาสเนาะเพราะปกติก็เป็นคนขี้เกียจทั้งคู่ครับเธอไปสิเธอไปสิอะไรเงี้ยเป็นตัวแทนแต่ว่าต่อไปนี้คงต้องควงกันไปเป็นคู่แล้วครับ
พี่ลูกจ๋านะครับพี่ลูกจ๋าตอนนี้ทำงาน อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเปิดเป็น beauty center อะค่ะ Garden ที่ สุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใกล้ๆตึกแกรมมี่แล้วก็
ใกล้กันเวลา
เราใกล้กันบางครั้งเขาก็มารับเราแล้วก็ไปทำงานพร้อมๆกันมันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เหมือนเราใช้เวลาด้วยกันเยอะมากๆเหมือนออกมาทำงานพร้อมกันกินข้าวเย็นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรแล้วก็มีเวลานั่งคุยกันมากแล้วก็เข้าใจกันมาก
เห็นก่อนหน้านี้พี่เผือกเคยเล่าให้ฟังว่าพี่ลูกจ๋าแบบขี้หึงมากเวลาแบบห้ามพี่เผือกแบบเข้าฉาก เออ
<laughs> ก็ มันก็ ผมก็หน้าตาโอเค มันก็เป็นธรรมดาถ้าเรามีแฟนแบบหล่อๆเราก็ห่วง
รอ
เอาความจริงดีกว่าทำไมห่วงขนาดนี้
คือไม่รู้มันก็ ต้องเขาเรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
<laughs>
คือก็ห้ามไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้สบายใจทั้งคู่เลย
ใช่ เพราะว่าคู่เราเนี่ยมันก็เริ่มจากการแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่
หยอดเหยิดแกล้งกันแซวกันรักนั่นนั่นอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นจริงขึ้นมาถ้าเขาไม่ตัดไฟมันก็ใช่ไหมถ้าเราไปจ้าจ้าอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้แล้วเขาเลยต้องควบคุมกันนิดนึง
เออ
ต้องรายงานตลอดเลยไหมคะพี่
ไม่ต้องถึงกับรายงานเนาะไม่ต้องถึงกับรายงานใช่
ก็ทำงานก็ต่างคนต่าง
แต่ว่าถ้ามีฉากที่ถึงเนื้อต้องตัวอันนี้ต้องแจ้งนิดนึงครับว่าเดี๋ยวมีจับมือนะ
อ๋อโทรมา
เดี๋ยวเขาหอมเรานะเราไม่หอมเขานะอะไรเงี้ยโอเคถ้าโดนกระทำโอเค
แต่ถ้าพี่เผือกกระทำใช่ไหมพี่
ยังไม่เคยไปหอมใครในซีนเลยครับคิดว่า น่าจะเรื่องใหญ่ครับ
พอแต่งงานแล้วมันจะเบาใจลงไหมคะพี่ลูก
เบาใจลงไหม ว่าแล้วครับ
เพราะเราเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ ก่อนแต่งหลังแต่งต้องเหมือนเดิม ก็ขออภัยทางผู้จัดทุกท่านด้วยนะครับเล่นได้ทุกอย่างครับแก้ผ้าอะไรได้หมดแต่ว่า love scene ขอไว้ครับ
อยากให้ทั้งคู่พูด ความในใจบอกกันนิดนึงครับผม
ครับ ก่อนนะก็ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของเราทั้งคู่นะครับแล้วก็เหนื่อยกันมา นานเหมือนกันเนาะแล้วก็เครียดบางทีเขาก็เครียดนะพยายามบอกเขาว่าอย่าเครียดอย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ก็ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวก็งานแต่งเราก็จะผ่านไปแล้วก็ นับจากวันพรุ่งนี้เราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันก็มาสร้างครอบครัวที่ดีด้วยกัน ครับ
พี่จ๋า
ก็อยากจะบอกว่า คือ จริงๆแต่ก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีงานแต่งงานที่เรารู้สึกว่าเราแบบทุกอย่างเรามีความสุขขนาดนี้เป็นอะไรที่เรา happy ทั้งหมด ก็แต่รู้ว่าเขาทำทุกอย่างไม่ว่าเขาแบบชีวิตประจำวันหรือแม้แต่กระทั่งวันนี้อะไรเงี้ยแต่รู้ว่าเขาทำเพื่อเราสองคน ก็ขอให้เขาเป็นคนที่ดีอย่างนี้ตลอดไป จ้ะ
เผือกครับเสร็จแล้วหมุนเลยครับหมุนมาตรงกลางมาตรงกลางตรงกลางตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน
dolly หน่อย dolly
ตรงกลางก่อน เอามองกลางก่อนนะครับ
จะแดกแก้มใช่ไหม
พี่เผือกด้านในก็มีด้วยพี่เผือกก็มีจูบจูบจูบอีกทีนึง ขอบคุณค่ะ
เจ้าสาวจุ๊บคืนด้วยครับ
ขอตรงนี้ด้วยครับโอเคครับผม นะครับโอเคครับ
เผือกมองกล้องพี่หน่อย ดีครับมานะครับ ทีนี้โชว์แหวนเนี่ยครับ
ไปห้องแล้ว